สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินของแซ่บนะครับผมมื้อวานนี้ฝนตกพี่น้องมื้อนี้เลยได้จัดเลยต้มอึ่งนะครับมีโตไข่แหน่โตบ่ไข่แหน่แต่ว่ามื้อนี้นี่สิไปซื้ออีกเผื่ออยู่ตลาดห้วยเดื่อนะครับเผื่อมันมีแยกแบบไข่ล้วนๆสิซื้อมาเหมามาเลยนะครับ หิมามาที่นี่มาแซ่บๆนำกันพี่น้องกินข้าวแล้วนี่ล่ะแล้วก็สิไปตลาด อะ บ่มีผักเพิกดอกพี่น้องมามามา ของแซ่บของนัวโดนๆจั่งได้กินครับ อื้อหือ หาเบิ่งดูมีตัวไข่บ่อื้อตัวนี้ทรงไข่อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่น้อง <coughs> รู้สึกว่าจะไข่อยู่ครับโอ้ไข่อีหลีตัวนี้ เนี่ย อื้อหือ สุดยอด มื้อนี้บดเบิดเลยคือพี่จ่าว่า <laughs> อื้อหือ แซ่บพี่น้องครับ มีทั้งตัวไข่ทั้งบ่ไข่ครับ ล็อตนี้ซื้อมา โลละเท่านี้ล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าแพงแต่ว่า มันอยากกินเนาะ <laughs> อื้อหือ ไข่ตัวนี้ แซ่บ บ่แม่นหยังเดะ กระดูก ยำกระดูก อืม ปีนี้ต้องได้กินเร็วแหน่ แต่ว่าปีกายปีก่อนก็ได้กินเร็วคือกันล่ะครับ บ่พื้น <coughs> เพราะว่ามันแชร์ในความทรงจำผมอยู่นะ แต่กี้แฮ่งมีแต่แบบไข่ไข่ให้เลือกเลย มื้อนี้ก็เลยจั่งว่าสิไปเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง หือ ตัวนี้ก็ไข่แต่ว่ามันหั้งบ่แม่นตัวใหญ่นะครับ ตัวน้อยน้อย ต้มใส่ใบบักขามอ่อน เข้ากัน แซ่บ คำละตัว คำละตัวไปเลย เป็นเคล็ดแข้ว ได้ยินพี่น้องว่า ทางภาคใต้หลายครับ คนบ่ค่อยกินว่าซั้น กินหลายหลายจั่งซี้ก็บ่เห็นสูญพันธุ์จักเที่ยเดะล่ะครับ ก็มีขึ้นมาทุกปีเดะล่ะ ก็ได้กินทุกปี ตัวนี้ก็ไข่ครับ ไข่น้อยน้อย อืม มันเป็นไข่ อั่น อิหยังน้อนี่น้อ อือ เอาไว้ก่อน มันใส่พื้นบ่เที่ยงครับ แพนด้าแพนด้า ตัวตัวนี้ก็บ่ไข่อีกแล้ว แต่ว่าโตส่ำนี้ พอดีคำ ได้กิน คำหนึ่ง ตัวหนึ่ง คันโตใหญ่โพดนี่ ตัวละคำบ่ได้ครับ เพิ่นบอกว่าเอาเอาอันอิหยังมันออกบุ แต่ว่าอั่นไทบ้านผมเพิ่นก็บอกว่า กินเบิดเลยเด้พี่น้อง บ่ได้เอาออก กินได้เบิดนะเพิ่นว่า อื้อตัวนี้รู้สึกว่าสิไข่ หึบ่แม่นเว้ย <laughs> แต่กินมานี่ ไข่อยู่สามตัว อื้อ หัวออก บ้านผมฝนตกแรง แต่ว่า ในเมืองจักเป็นจั่งใด เพราะว่าสิไปซื้ออึ่ง ไปหาเบิ่งอึ่งอยู่ในเมืองอะนะ อยากได้แบบรุ่นแบบ ไข่ไข่ทุกตัวจั่งซี้แหมครับ แซ่บ ก็เลยว่าสิพากันไปหาเบิ่งล่ะครับ มีบ่มีก็อีกเรื่องหนึ่ง อื้อหือ แซ่บครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อโดยเฉพาะเมนูนี้เนาะบางคนก็กินบางคนก็บ่กินนะครับก็ต้องอ่าแล้วแต่ผู้มัก
หมดแล้วคนอีสาน
นะครับ แล้วแต่ผู้บ่กินก็มีเดะอ่าคนอีสานผู้บ่กินผู้ผู้พ่อแม่บ่เคยพากินจั่งซี้นะครับเพิ่นก็บ่กินแล้วแต่หม้องอย่างเช่นในเมืองจั่งซี้เพิ่นอาจจะบ่กินเลยจั่งซี้นะครับแต่ว่าอั่นคันผู้ใดบ่บ่กินอีหลีมันก็บ่กล้าลองล่ะเนาะเว้าตรงตรงเนาะครับพี่น้องคันสิว่าลองเบิ่งเนี่ยก็คือเราบ่กินอิหยังเราบ่มักอิหยังเราก็บ่เอาเลยนั่นล่ะพี่น้องหรือว่าบางคนผู้ใดอยากลองเพิ่นก็กล้ากินอยู่เดะโดยเฉพาะคนเฮ็ดคลิปเนี่ยบางคนนี่บ่เคยกินเลยครับแต่ว่าเฮ็ดคลิปมันเป็นอ่าอิหยังที่ต้องแปลกใหม่จั่งซี้เพิ่นก็กินเพิ่นก็กินได้นะครับแต่แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมนี่กินมาแต่ใดแต่ไรนะครับแซ่บมักของมักพี่น้องโดนโดนมาได้กินเทื่อหนึ่งอะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ปีละเที่ยนะ ทุกปีนะมันปีละครั้ง